การปลูกพืชแบบทีนวันนะครับเป็นการนำเอาพืชสามระดับมาปลูกภายในหลุมเดียวกัน คือเราจะได้ไม้ระดับสูง ไม้ระดับกลาง แล้วก็ไม้เลี่ยดินครับสำหรับวิธีทำนะครับทำการขุดขนาดของหลุม ห้าสิบคูณห้าสิบ ความลึกก็ประมาณ สามสิบ เซนนำเอาปุ๋ยหมักนะครับมาเป็นส่วนรองพื้นคลุกเคล้าดินกับปุ๋ยนะครับบริเวณก้นหลุมจะนำเอาพืชระดับสูงมาปลูก ผมก็จะใช้เป็นต้นขนุนเกลี่ยดินครับกับปุ๋ยลงบริเวณหลุมนะครับ เราก็จะนำพืชระดับกลางนะครับมาปลูกก็คือกะเพราผักแป้นแล้วก็ผักชีใบเลื่อย ต่อไปนะครับก็จะเป็นพืชเลี่ยดิน เราก็จะทำการเสียบลงไปเลยนะครับครับสำหรับการปลูกพืชในลักษณะนี้นะครับ ก็จะให้ประโยชน์ค่อนข้างมาก เราก็จะได้ทั้งพืชไม้หลักก็คือต้นขนุน แล้วก็พืชผักสวนครัวนะครับ ในระหว่างที่ไม้หลักเจริญเติบโตไป พืชผักสวนครัวก็ผลิดอกออกผลให้เราเก็บกินนะครับสำหรับพืชเลี่ยดินอย่างมันเทศนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นใช้สำหรับคุมวัชพืช แล้วก็รักษาความชุ่มชื้นให้กับหน้าดินนะครับทำให้จุลินทรีย์ทำงานอย่างมีประสิทธิภาพ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งไอเดียนะครับของการปลูกพืช การปลูกพืชทีนวันในลักษณะนี้ถือว่าได้ผลดีครับ สวัสดีครับ ผมจ่าสิบเอกขุนแผน สีลาโคตรครับ ในวันนี้จะมาสาธิตวิธีการปลูกพืชแบบทีนวันครับ ครับสำหรับการปลูกพืชในลักษณะนี้นะครับ ก็จะให้ประโยชน์ค่อนข้างมาก เราก็จะได้ทั้งพืชไม้หลักก็คือต้นขนุน แล้วก็พืชผักสวนครัวนะครับ ในระหว่างที่ไม้หลักเจริญเติบโตไป พืชผักสวนครัวก็ผลิดอกออกผลให้เราเก็บกินนะครับสำหรับพืชเลี่ยดินอย่างมันเทศนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นใช้สำหรับคุมวัชพืช แล้วก็รักษาความชุ่มชื้นให้กับหน้าดินนะครับทำให้จุลินทรีย์ทำงานอย่างมีประสิทธิภาพ และอีกอย่างนะครับก็เป็นการป้องกันวัชพืชนะครับได้เป็นอย่างดี ครับอย่างเช่นเราปลูกกะเพราอย่างนี้นะครับ เรามันก็จะเป็นการไล่แมลงอีกแบบหนึ่งนะครับ การปลูกพืชทั้งสามระดับนะครับ ก็จะส่งผลแล้วก็เอื้อประโยชน์ต่อกันนะครับได้เป็นอย่างดีครับ ครับสำหรับอุปกรณ์ที่เตรียมนะครับ ก็มีพันธุ์พืชนะครับที่เราจะนำมาปลูก สำหรับวันนี้นะครับพืชระดับสูงนะครับ เราก็จะใช้เป็นขนุน พืชระดับกลางก็จะเป็นพืชผักสวนครัวนะครับ จะเป็นกะเพราผักแป้นแล้วก็ ผักชีใบเลื่อย ส่วนพืชเลี่ยดินนะครับ ก็จะใช้เป็นมันเทศ ต่อมาก็จะเป็นปุ๋ยหมักนะครับ ปุ๋ยหมักในวันนี้จะใช้เป็นปุ๋ยหมักใบไม้นะครับ จะใช้ในอัตราหนึ่งถังนะครับ ถังนี้ก็อยู่ประมาณสิบแปดลิตร ต่อมาก็จะเป็นจอบ แล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นน้ำและบัวรดน้ำครับ ครับสำหรับวิธีทำนะครับ ขั้นตอนแรกก็จะทำการเลือกพื้นที่ก่อนนะครับ โดยพื้นที่ที่เราจะนำมาปลูกนะครับ ก็ควรที่จะให้มีแดดส่องถึงนะครับ อีกอย่างนะครับก็ควรที่จะอยู่ใกล้แหล่งน้ำนะครับ เพื่อว่าจะนำมาลดต้นพืชที่เราปลูกไปนะครับ หลังจากเราเลือกพื้นที่เสร็จเรียบร้อยต่อไปเราก็จะทำการขุดนะครับ ขนาดของหลุมนะครับ ก็จะ ประมาณห้าสิบคูณห้าสิบนะครับ ความลึกก็ประมาณสามสิบเซนนะครับ ครับหลังจากที่เราเตรียมหลุมปลูกเสร็จเรียบร้อยนะครับต่อไปเราก็จะทำการนำเอาปุ๋ยหมักนะครับมาเป็น ส่วนรองพื้นนะครับสำหรับปุ๋ยหมักนะครับก็ควรที่จะเป็นปุ๋ยคอกหมัก หรือว่าปุ๋ยหมักใบไม้นะครับเราก็ใส่ลงไปใน ก้นหลุมครึ่งหนึ่งนะครับ อีกครึ่งหนึ่งครับเราก็จะนำมาโรยบริเวณดินที่เราจะนำไปกลบนะครับเพื่อเป็นการผสมคลุกเคล้าระหว่างดินกับปุ๋ยลงไปในหลุมนะครับ ต่อจากนั้นนะครับก็จะทำการ คลุกเคล้าดิน กับปุ๋ยนะครับบริเวณก้นหลุมนะครับ หลังจากที่เราทำการคลุกเคล้าดินกับปุ๋ยบริเวณก้นหลุมเสร็จเรียบร้อย ต่อไปนะครับเราก็จะนำเอาพืชนะครับพืชระดับสูงมาปลูกนะครับก็คือในวันนี้ ผมก็จะใช้เป็นต้น ขนุนนะครับสำหรับพืชระดับสูงนะครับเราก็สามารถใช้ต้นอื่นได้นะครับไม่ว่าจะเป็นพวกไม้ผลชนิดต่างๆครับว่าจะเป็นฝรั่งลำไยนะครับ ทุเรียนแบบนี้ได้ครับวิธีการนำเอาพืชออกจากกระถางนะครับเราก็ บีบๆนิดนึงนะครับ ครับในการนำลงพื้นนะครับพยายามอย่าให้ตุ้มตัวนี้แตกนะครับ อาจจะส่งผลหรือว่ากระทบต่อรากนะครับส่งผลต่อการเจริญเติบโตของพืชได้นะครับหลังจากนั้นนะครับเราก็นำลง ไปวางในหลุมนะครับ เอาดินบริเวณนี้กลบก่อนนะครับ แล้วก็การกลบดินนะครับก็กลบให้ถึงประมาณโคนต้นนะครับ เพราะว่าถ้ากลบเหนือโคนต้นอาจจะทำให้โคนต้นเน่าแล้วก็ต้นไม้ตายได้นะครับครับหลังจากนั้นนะครับเราก็จะทำการเกลี่ยดินนะครับกับปุ๋ยลง บริเวณหลุมนะครับ การทำในลักษณะนี้ก็จะช่วยกระจายให้ปุ๋ยนะครับ กับดิน ในลักษณะเท่าๆกันนะครับ ครับจากนั้นนะครับเราก็จะนำพืชระดับกลางนะครับมาปลูกนะครับ โดยขุดลงไปนะครับ ครับสำหรับพืชระดับกลางในวันนี้นะครับเราก็จะนำเอาเป็นพืชผักสวนครัวนะครับ ก็คือกะเพรา ผักแป้นแล้วก็ผักชีใบเลื่อยนะครับ ท่านที่อยากจะปลูกพืชอย่างอื่นก็สามารถนำมาปลูกได้นะครับอย่างเช่นพวกมะเขือพวกพริกตัวนี้หนึ่งหลุมนะครับก็จะปลูกอยู่ประมาณ สามถึงสี่ ต้นนะครับ ต่อมานะครับก็จะใช้เป็นผักแป้นนะครับ ผักแป้นตัวนี้ก็จะเป็นผักสำหรับกินใบนะครับ การปลูกพืชในลักษณะนี้นะครับมันก็จะขึ้นอยู่กับการดูแลรักษาของเรานะครับว่า สารอาหาร ที่เราให้ไปมัน พอที่จะเลี้ยง พืชที่เราปลูกได้ไหมนะครับเราก็ควรที่จะดูแลรักษามันอย่างใกล้ชิดนิดนึงนะครับ ครับต่อไปนะครับก็จะเป็นพืช เลี่ยดินนะครับก็ในวันนี้เราจะใช้เป็น มันเทศ เราก็จะทำการเสียบลงไปเลยนะครับ ครับหลังจากที่เราปลูกเสร็จนะครับต่อไปเราก็จะทำการรดน้ำนะครับ เอาให้เปียกชุ่มไปเลยนะครับ นี่ก็เป็นตัวอย่างนะครับการปลูกพืชทีนวันนะครับสามระดับครับพืชระดับสูงก็จะเป็นกล้วยนะครับ จะเห็นว่ากล้วยก็ยังมีการเจริญเติบโต ที่ดีนะครับ แล้วก็พืชระดับกลางนะครับก็จะเป็นมะเขือนะครับตรงนี้จะเป็นมะเขือเปราะนะครับก็ ให้ผลผลิตเรียบร้อยแล้วอีกอย่างนะครับพืชเลี่ยดินนะครับเราสามารถเก็บยอดฟักทองไปรับประทานได้แล้วแล้วก็พวกดอกก็สามารถเก็บไปลวกจิ้มน้ำพริกได้นะครับซึ่งการปลูกพืชสามชนิดในหนึ่งหลุมนะครับเป็นถือว่าเป็นการปลูกพืชได้ประโยชน์สูงสุดนะครับแล้วก็พืชแต่ละอย่างเขาก็ทำหน้าที่ของเขาแตกต่างไปนะครับแล้วก็เอื้อประโยชน์ซึ่งกันนะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งไอเดียนะครับของการปลูกพืชนะครับโดยปลูกพืชครั้งเดียวนะครับได้ประโยชน์ หลายอย่างนะครับสำหรับท่านผู้ชมนะครับที่สนใจนะครับก็ ลองเอาวิธีนี้ไปใช้กับการปลูกพืชของท่านดูนะครับ จากการที่ผมทำการปลูกนะครับก็ถือว่าให้ผลผลิตค่อนข้างดีนะครับแล้วก็เป็นอีกหนึ่งวิธีนะครับที่ผมอยาก แนะนำนะครับให้ทดลองทำนะครับการปลูกพืชทีอินวันในลักษณะนี้ถือว่าได้ผลดีครับ